วันศุกร์ที่ 13 เป็นความเชื่อของชาวตะวันตกที่ทำให้ชาวฝรั่งหลายคนต่างหวาดกลัวและไม่กล้าออกจากบ้านจนกลายเป็นโรคที่เรียกว่าโรคกลัววันศุกร์ที่ 13 ซึ่งมีอยู่หลายตำนานเช่นความเชื่อที่ว่ามีคน 13 คนร่วมทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซูก่อนที่พระองค์จะถูกนำตัวไปตรึงบนไม้กางเขนในวันศุกร์ประเสริฐ โดยผู้คนได้รับความเชื่อตกทอดกันมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คน 13 คนมานั่งทานอาหารร่วมโต๊ะเดียวกันแล้ว คนที่ลุกจากโต๊ะไปเป็นคนแรกจะเป็นคนแรกที่ต้องตาย และความเชื่อและตำนานของชาวนอร์สในดินแดนสแกนดิเนเวียที่เรียกว่านอร์สมิธเกี่ยวกับเทพ 12 องค์มารวมกันจัดงานเลี้ยงในห้องโถงของเอกีเทพแห่งมหาสมุทร แต่แล้วเทพแห่งไฟที่ชื่อโลกิซึ่งไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานจึงพังประตูรั้วเข้ามาร่วมงานในฐานะแขกคนที่ 13 และยังให้เทพฮอตซึ่งเป็นเทพแห่งความมืดมิดซึ่งตาบอดโยนกิ่งของพืชกาฝากใส่บาลเดอร์เทพแห่งความสุขและความยินดี จนบาลเดอร์สิ้นลมหายใจไปในทันทีทำให้โลกต้องตกอยู่ในความมืดมิดและความเศร้าสลด นอกจากนี้ในทุกวันศุกร์ชาวยุโรปถือเป็นวันประหารนักโทษและเป็นวัน Tip Tot Today หรือวันปีศาจซึ่งชาวประมงจะไม่นิยมออกทะเลในวันศุกร์ เช่นในวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม คริสตศักราช 1307 พระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศสทำการจับกุมอัศวินเทมพลาชาวฝรั่งเศสจำนวนหลายร้อยคนไป ก่อนจะนำตัวไปทรมานและสังหารเพื่อนำทรัพย์สินของพวกเขามาเป็นของฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามชาวอียิปต์กลับมองว่าเลข 13 เป็นเลขมงคลตามเรื่องเล่าโบราณในสมัยฟาโรห์ว่าชีวิตและวิญญาณของมนุษย์แบ่งเป็นขั้นเป็นตอน โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 12 ขั้นและขั้นที่ 13 นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์หลังความตาย โดยถือเป็นกุศโลบายของชาวอียิปต์ที่ต้องการให้คนมองความตายว่ามันไม่น่ากลัวและทุกชีวิตก็ไม่สามารถหลีกหนีความตายได้พ้น ส่วนในไทยเกิดขึ้นจากกระแสนิยมโลกตะวันตกที่หลั่งไหลมาอย่างรวดเร็วในยุคโลกาภิวัตน์ โดยชาวไทยเองกลับมองเป็นเรื่องท้าทายและน่าสนุก โดยในวันศุกร์ที่ 13 มักจะออกไปเที่ยวตามบ้านร้างเพื่อพิสูจน์เรื่องผีสาง รวมถึงรายการโทรทัศน์และวิทยุหลายรายการต่างเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณมาพูดคุยกันในรายการอยู่บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนทำธุรกิจในไทยมากขึ้นบรรดาอาคารต่างๆหลายอาคารก็จะไม่นิยมให้มีชั้น 13 โดยเลี่ยงเป็นชั้น 12A หรือชั้น AA หรืออาจข้ามชั้น 13 ไปเลยเพื่อความสบายใจของชาวตะวันตกที่เข้ามาใช้อาคารต่างๆในมุมมองของนายเก่งกาจจงใจพระหมอดูชื่อดังของเมืองไทยยอมรับว่าเลข 13 ถือเป็นเลขที่ค่อนข้างแรง โดยยกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตขึ้นมาเปรียบเทียบซึ่งหลายครั้งมีเลข 13 เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ในทางโหราศาสตร์ของไทยไม่ถือว่าเลข 13 เป็นเลขอัปมงคลเหมือนฝรั่ง เช่นเดียวกับอาจารย์หนูกันภัยหรือสมพงษ์กันภัยที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายบอกว่าตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ถือเป็นวันมงคลทุกวัน และในทางโหราศาสตร์แล้วอาจารย์หนูถือว่าเลข 13 เป็นเลขมหาอุดก็ได้สามารถอุดสิ่งชั่วร้ายปิดทวารทั้ง 9 อุดหูไม่ให้ได้ยินปิดตาไม่ให้เห็นในสิ่งที่ไม่ดีและอุดสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาหาตัวเรา ต้องติดตามดูผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญศุกร์ที่ 13 กรกฎาคมนี้จะเป็นเลขมหาอุดตามตำราไทยหรือจะเป็นวันเคราะห์ร้ายนับถอยหลังความวุ่นวายอีกรอบข่าวจริง Spring News รายงาน